สวัสดีค่ะ เจอกับช่องเรื่องในบ้านนะคะ วันนี้จิ๊บจะพามาดูคนที่หาต้นไม้ในวันวาเลนไทน์นะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เรียกว่า หน้าวัวใบหัวใจกำมะหยี่นะคะ น้องอยู่ในตระกูลของแอนเทเรียมนะคะ นี่ค่ะ น้องจะมีลักษณะเป็นใบที่เป็นกำมะหยี่นะคะ หนา มีกระดูกลายเส้นสวยงามนะคะ นะคะ น้องชอบดินโปร่งนะคะ แต่อมความชื้นได้ดีนะคะ เวลารดน้ำก็ให้รดราดทางดินนะคะ แล้วก็อย่าให้น้ำโดนทางใบนะคะ เพราะว่าน้องเก็บความชื้นได้ค่อนข้างสูงที่ใบ เพราะใบน้องเป็นกำมะหยี่เนาะ ถ้าเกิดว่ารดน้ำที่ใบน้องตรงปลายใบน้องนะคะ อาจจะมีอาการช้ำน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ วาเลนไทน์นี้หาซื้อไปฝากแฟนกันนะคะ นี่ค่ะ ยกไปทั้งกระถางได้เลย หน้าวัวใบหัวใจกำมะหยี่ค่ะ สวยงามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ